แต่ละวี่แต่ละวันค่ะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะ พาน้องนาถมาหลบร้อนนะคะ มาเล่นของเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะ สวายเลียงนะคะ มุขมนตรี ตรงฟิตเนส ตรงข้ามกับวัดหนองจบกนะคะ
อากูตูดีตูนะตะตึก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 
ไปอีกรอบนึงค่ะลูก โอ้โอ้น่าเกลียดจริง ไปอีกรอบนึงเร็วคนเก่ง กว่าจะรู้วันค่ะพี่น้อง สั่นหน่อยนะคะ บางวันก็อารมณ์ร้องไห้อยากไปวัดค่ะทำบุญ บางวันก็อยากไปออกกำลังกายอยากไปเล่นไปอะไรก็เวิร์กวากกันค่ะแต่ละวัน แทบจะหยุมหัวกันค่ะ อ่ะเต้นให้แม่ดูหน่อยที่ฝึกซ้อมที่โรงเรียนเต้นอะไร
อากูตูนี่ตูนะตะตุกตุง ดูนี่ดูนะ ตะตุกตุง
เพลงอันนั้นน่ะโรงเรียนของเราน่าอยู่
อ๋อโรงเรียนของเราน่ะอยู่ยุคเป็นโรงเรียนกูโรงเรียนเดียว นักเรียนมาตายเดียวกูออกมาเดียวยืนอยู่หน้าปกครอง ดุนน้องต้องเคารพดุนพี่ไม่งั้นจะโดนตกแน่นอน จะหาว่าครูมาสอนพี่มาอยู่ก่อนแล้วก็ต้องเข้าใจ แต่งหน้าทารีบมาเด็ดขาดไม่งั้นจะโดนครูฟาดทันทีอย่าหาว่าจะเป็นชะนีถ้าอยากอยู่ที่นี่ต้องทุกกฎทุกคนฝากถึงครูที่มาจนด้วยนะคะ ครูอะไรอ่ะครู รวย
มีเพลงอะไรอีกไหมคะ
<coughs> เพลง โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสนเด็กๆก็ไม่สุขสนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียน
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรคะ จำได้หรือยัง
จำได้แล้ว
คือ
เราคนไทยไทยกษัตริย์รู้ถึงชาติศาสนาเขาว่ากษัตริย์
<laughs> มันคืออะไรอะ คำขวัญประจำโรงเรียนแล้วอันนั้น
คือคำถามประจำโรงเรียน
มองโลกกว้าง
มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์
คิดสร้างสรรค์
ยอมรับความแตกต่าง
ลองยอง
อ่ะพูดช้าๆ ยอมรับความแตกต่าง
ยอมรับความแตกต่าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
ร่วม กันใจที่ภาษาธิปไตย ตาย
ทหารถือปืน
ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกปึกทหารถือปืนแบกปืนไปโบกปึก
อะไรนะ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำลายน้ำลายยายยายยายกินน้ำลายน้ำลายยายยายยายกินน้ำลายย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 าย บ้าบอ